แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอจุด ใกล้จะดับสิ้นสุด ลงแล้วนะ หากสู่เจ้ายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอจุด จะไม่ดับ สิ้นสุด ลงรอบนา หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้ง ด้วยศีลธรรม แสงเทียนส่องสองพันปี คำพี่เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่า พุทโธ
ดีดีดีเป็นการเป็นงาน